สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับผมนะบูมนะครับผม Autobahn Thailand นะครับวันนี้ก็พี่ผมก็มาด้วยนะครับผมพี่ชิดครับ
เฮ้ เราก็ไม่ได้พูดคุยกันมานานแบบสองคนแบบนี้มานานแล้วนะผม
วันนี้ ใช่ครับผม วันนี้รถคันนี้เป็นรุ่นพี่เรานะพี่
ใช่ครับก็เลยต้องมาแบบรีวิวกันซะหน่อย
ต้องมาคู่กันนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะมีอะไรบ้างครับพี่คันนี้
บอกเลยนะครับว่าคันนี้โดนป้ายยาตั้งแต่ตอนออกรถใหม่ๆนะครับก็
แป๊บนึงก่อนคันนี้คือ BMW
BMW G ยี่สิบ Series สาม ตัว สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับผม
ใช่ใช่พี แอล ซี ไอ นั่นเองตัวก่อนแอล
ใช่ครับก็คือบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าแรงม้ามาค่อนข้างเยอะแล้วสองร้อยกว่าตัว
ซี ไอ ใช่ครับผม
แล้วก็มันจะขับเดิมๆได้ยังไง
ถูกต้อง
ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็ม
ครับ
ของเราเขาเรียกว่างานถนัดของออโตบานนะครับผมก็เลยบอกเลยชิ้นแรกคือ
ชิ้นแรกที่เห็นกันโดดเด่นนะครับผมก็อันนี้นะครับผมเป็น
อย่างแรก
BBS นะครับผม ซี ไอ อาร์ นะครับผมเป็นตัวสี Satin Black นั่นเองนะครับผมยี่สิบนิ้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ต้องขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วสำหรับใส่ จียี่สิบ
ใช่
นะครับผมพอดีซุ้มนะครับแล้วก็พร้อมด้วยรัดยางมิชลินนะครับตัวท็อปสุดเป็นมิชลิน Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับแล้วก็ยังไม่พอเราใส่ล้อไปแล้วรถมันจะค่อนข้างโดดนิดหนึ่งจัด fitment ซะหน่อยด้วยโช้คนะครับ Bilstein เขาเรียกว่า Evo เอสอีอ่า
Evo เอสอี ครับผม
Evo เอส
ก็
อี เป็นไงครับ
Evo เอส อี ก็คือเป็นเขาเรียกว่าต่อกับโช้คเดิมเป็น Adaptive นะครับผมก็เป็นตัวไฟฟ้าเสียบจึ๊บนะครับผมปรับโหมดในรถได้เลยถูกไหมฮะในเมื่อข้างล่างเนี่ย fitment มาแล้วล้อสวยแล้วแต่ข้างในล้อมันต้องมีความโดดเด่น
ถูกต้องครับ ใช่ไหมมันจะโล่งๆเป็นเบรกเดิมได้ยังไง
ถูกต้องครับพี่ใส่แล้วครับพี่
ชุดเซ็ตเหมือนเดิมนะครับ Mperformance นะครับปั๊มแดงตัวจานซ้อร่องนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้พอเปลี่ยนไปปุ๊บมันจะค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของเบรกเราก็เลยต้องเปลี่ยนให้มันจานใหญ่ขึ้นให้พอดีกับล้อให้มันสวยงามมีเซาะร่องแล้วก็พร้อมด้วยปั๊มสีแดงยังไม่พอนะครับผมมาพร้อมเขาเรียกว่าเซ็ต
ถูกต้องครับ
fitment เรียบร้อยล้อเรียบร้อยเบรกเรียบร้อยก็พลาดไม่ได้เลยที่ต้องมีคาร์บอนรอบคันของเรา
ใช่ครับผม
ก็อันนี้รุ่นพี่ผมนะครับก็เลือกเป็นตัวทรง Mperformance นั่นเองลิ้นหน้านะครับเป็นทรง M P ที่มีตัว splitter ด้านซ้ายขวาเพื่อเพิ่มความดุดันนะครับมีสเกิร์ตข้าง
ใช่
M P มีสปอยเลอร์นะครับ diff หลังนะครับเป็นตัว M P เป็นท่อแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นท่อออกสี่ท่อเดิมเนี่ยจะเป็นออกสองนะครับอันนี้เพื่อเพื่อให้มันมีเพิ่มความดุดันให้มันดูเต็มขึ้นก็คือทำให้ท่อออกสี่เลย
ครับ ใช่ครับ หล่อแน่นอน
แล้วยังยังไม่พอนะครับเลือกปลายท่อเป็น Akrapovic เป็นคาร์บอนเงาเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยอันนี้เพิ่งสั่งทีหลังเป็น
เซต interior
เป็นภายในทั้งหมดทุกชิ้นนะครับมีทั้งคอนโซลตรงกลางช่องแอร์นะครับมีตรงมือจับทุกอย่างมีหัวเกียร์นะครับแล้วก็พร้อมปุ่มสตาร์ทสีแดงเพราะว่าปุ่มสตาร์ทของเดิมเนี่ยเป็นสีเงิน
ครับ
เพิ่มเป็นเป็นสีแดงให้มันแบบเขาเรียกว่าคุมโทนเบรกแดงปุ่มสตาร์ทแดงแหมแล้วก็ยังไม่พอนะครับไปถึงพวงมาลัย ไม่พลาดไม่ได้ครับตัวอะไรเรียก
เป็น custom
อ่าเป็น custom เป็นคาร์บอนเงา แล้วก็มีตัดด้วย trim ตรงกลางแล้วก็
stitching เป็นสี M นะครับตรงตรงตรงมือจับ
ใช่ครับผมก็คือแล้วก็ตรงมือจับเลือกเป็น Alcantara แล้วก็มีด้ายสามสีด้วย
ครับและยังไม่พอครับต้องมีกลิ่นความซาวลิ่งนิดนึง
ใช่ไหม คือมันเหยียบ
ต้องมีเสียงแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
เออ มันจะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรพี่
เบาๆเงียบๆได้ไง เดินท่อทั้งเส้นนะครับของ เอ ที บี นะครับ ก็คือของร้านเราเองนะครับ
ครับผม
เป็น custom อ่า custom exhaust system
ถูกต้องครับก็คือเดินทั้งเส้น
ใช่ เดินทั้งเส้น
ไม่รวมดาวไบ
ถูกต้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลือก
ครับผม
cat back ทั้งหมด แล้วก็มีเปลี่ยนหม้อพักลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาความดังมากน้อยแค่ไหน จะเอาเบาเลยก็ได้หรือดังสุดเลยก็ได้ คันนี้ออกว่าเอาความดังประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอ
ครับ
ไม่อยากโวยวายมาก
ใช่
นะประมาณนี้
รอรอ ก็เซ็ต
แล้วสิ่งสุดท้ายนะครับผม
มีอะไรพี่มีกี่ก่อนเนี่ย
เอ้า นี่ไง
โอ้เพิ่งเห็น
โอ้โห
มันอยู่ข้างหลังพี่นี่เอง
ก็เป็นสี Nardo Grey นะครับผม โอเคครบหมด
ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าทั้งหมดยักษ์ใหญ่นี่นะผมอยู่ในรถคันนี้พร้อม wrap สี Nardo Grey นะผมออกมา
ใช่ครับ
ดุอยู่แล้วแล้วผมพวกผมทำอะไรก็ดูเดือดอยู่แล้วฮะ
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันแปลงร่างแล้วเป็นไง ไปกันครับผม
ไปชมกันเลย
ไป
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็คันนี้อย่างที่เราคุยกันไปนะผมคันนี้ก็คือเป็นเซตใหญ่ครับ
โอเค
BMW G ยี่สิบ นะครับผม สามสามศูนย์ อี นะครับผมที่แต่งรอบคันแต่งทุกอย่างที่ใส่ได้เพราะเราป้ายยาเขาไว้นี่เองนะพี่
ใช่ครับผม ถูกต้องเป็นรุ่นพี่ของพี่เองโดนป้ายยาเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค ตอนแรกเป็นสีอะไรครับ
เป็นสีขาวคุณผู้ชมครับผมเอาพายไว้ทั่วไปนะผมก็มาเปลี่ยนนะครับผมเป็น
ใช่ครับ
Nardo Grey นั่นเองนะเพราะว่ามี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  story
อ่า
เหมือนโมไซฮาร์รี่เขา
อ้าวใช่ เขาบอกเดี๋ยวจะถ่ายคู่กันด้วย เป็นแบบว่าเป็นคลิปพิเศษให้ท่านท่านผู้ชมได้ฟังเลยนะครับผม
เท่ๆเลย เหมือนโลเอสหล่อๆ เพิ่งเจอรถเขาไปโอ้โหโคตรเท่
ใช่เท่จริง
ต่อครับผมก็ wrap Nardo คันรอบคันครับ
โอเค
wrap Nardo Grey รอบคันเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ part รอบคันด้วย
ใช่ เป็น part คาร์บอนของทรง Mperformance
ครับผม
กระจังหน้าเป็นทรง เอ็ม สาม นะครับซี่คู่ แล้วก็ตรงกรอบเป็นคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับ
ด้านล่างเป็นลิ้นหน้าทรง M P แล้วก็มี splitter ด้วย
มี splitter
ก็คือเหมือนของแท้ในศูนย์ บี เอ็ม เลยเป๊ะๆนั่นเองแต่ราคาน่ารักกว่าแน่นอนคุณภาพเท่ากันกระจกข้างนะเป็นทรงใหม่ล่าสุดของตอนนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ กระจกข้างเป็นไงพี่
G ยี่สิบ นะครับ เป็น เอ็ม สาม จี แปดสิบ นั่นเอง
สวย
เปลี่ยนทั้งอันนะครับผม
เหมือน
แล้วก็ มีด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตข้างทรง M P กับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็มีตัว diff หลังด้วย
Diffuser ด้วย
diff หลังเลือกเป็นตัว M P ตัวด้านล่างสีครีมนะครับด้านบนเป็นท่อคู่นั่นเองพร้อมปลายท่อ
ใช่
Akrapovic เงาเงาคาร์บอนสวยงาม
เดิน เดินท่อทั้งเส้นแล้วก็หม้อพักเป็นของออโตบาน
อ่าใช่ ถูกต้องครับเสียงคือเลือกประมาณสัก
เสียงนุ่มๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอไม่ดังมาก
หล่อๆใช่ครับภายในพี่
หล่อๆโอเคมีภายในต่อแล้วอ๋อมีบนหลังคาด้วยเป็นตัว shark fin นะครับตัวหลังคาเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็มีภายในเขาเลือกเป็นตัว
เอาช่างฟิล์ม
full set เลย
ครับ
คือทุกชิ้นที่ทำคาร์บอนทั้งหมดเป็นคาร์บอนทั้งหมดแล้วก็พวงมาลัย custom จากพวงมาลัยเดิม
ใช่ครับผมเลือกเป็น trim ตรงกลางเป็นสี M นะครับผมแล้วก็เป็นคาร์บอนนะครับมือจับเป็นหนัง
อ่าใช่ครับเป็นสามสี อ่ามือจับเป็น
paddle shift นะครับผม
มือจับเป็น Alcantara
เอามือจับเป็น Alcantara
อ่าใช่ครับ
จำผิดคันพี่
เลือกได้เลือกได้ว่าจะเป็นไหนอืมโอเค
ลูกค้าเยอะด้วยดิ แล้วก็ตัว paddle shift เป็นคาร์บอนนะครับผม
อ่าใช่ถูกต้องครับเลือก custom ทั้งหมดนะครับผม
หล่อๆสวยๆ
โอเคออกมาสวยแบบคันนี้แล้วอะไรอยู่บนบวก
BBS ดิครับ
โอ้โหขาดไม่ได้นะครับชุดเซ็ตชุดประจำของเราสำหรับรถ BMW ก็ต้องมีล้อ
BBS ดิครับ ใช่ครับผม
BBS ซี เอ อาร์ นั่นเอง
คันนี้ก็เป็นสี Satin Black นะครับผมตัว BBS พิเศษของเขาอยู่แล้วเขาจะมี protector rim มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
รัดยางนะครับผม Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นั่นเองนะคุณผู้ชมแบบนุ่มๆ ชิลๆบรูรา
ใช่ใส่แบบ ขอบ ยี่สิบ พอดีซุ้มเป๊ะๆจัด fitment อย่างสวยงาม
ใช่ครับผม ข้างในล้อมันมีอะไรอะพี่
ข้างในล้อก็ต้องมีเบรกสิครับผมอันนี้เลือกเป็นเบรกตัว
แดงๆ โอ้โห
Mperformance นะครับตัวหน้า
ใช่ครับ
สี่ pot หลัง หนึ่ง pot จานเซาะร่องนะครับพร้อมกับโช้คช่วงล่าง
Evo เอส อี นะครับผม Bilstein เนี่ยผมก็คือเป็นตัวที่ใส่เป็นไฟฟ้าสามารถปรับโหมดนะครับผม comfort นิ่มนะครับผมแล้วก็สปอร์ตแข็งได้เลย
ทันที
โคตรเดือด
ก็คือมันง่ายๆแบบนี้เลย
ก็ท็อปสุดทุกอย่างอะครับ
ถูกต้องครับผมก็ผลิตจากเยอรมันก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไม่พอ
ใช่ครับผม ไอ้อะไรพี่
บอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทย
โปรเจกต์นะครับผมกำลังมาใส่เพิ่มอันนี้คือให้ดูเบื้องต้นก่อน
เฮ้ย อ่าใช่ยังไม่จบยังไม่จบยังมาเติมเพิ่มก็คือมีไฟหน้าตัว
ยังไม่จบ
laser light
ใช่ครับที่มีเป็นรูปผีเสื้ออยู่ข้างหลังอะ
โอ้โห
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเส้น
ก็คืออ่าเป็นเส้นๆอันนี้คือปกติมันจะเป็นขี้ตาขีดอย่างนี้ไม่ชอบไม่เอา
ๆใช่
laser light จะเต็มวงแล้วก็ยิงแบบว่าทะลุตาแตกกันไปเลย
ใช่ แล้วก็จะมีสีฟ้าๆเป็นเป็น character laser light อยู่ที่ไฟหน้า
อ่า ถูกต้องครับด้านหลังเป็นไฟตัวคล้ายๆอ่า
หล่อๆ ซีเอส แอล
ซี เอส แอล ก็คือเป็น
ก็คือผีเสื้อที่ผมบอกแหละ
อ่านั่นแหละคือคันแรกแน่นอนพอเพิ่งสั่งไป
คันแรกในไทยแน่นอนเพราะว่าเพิ่งทำมาแล้วก็ ยังไม่มีใครมีแน่นอน
ใช่เดี๋ยวรอไปดูเดี๋ยวพอมาติดแล้วเราจะ rolling อีกทีให้ดูพร้อมกับเสียงเร้าๆของ
ของอะไรพี่
GruppeM นั่นเองครับจากประเทศญี่ปุ่นคันนี้คือจัดเต็มเดี๋ยวมาเติมอีกสามชิ้น
โอ้ อันนี้คือเซ็ตใหญ่เลย
ใช่ครับผมโอเค
ก็ป้ายยาไปไปมามาก็แตะร้านแล้ว
อ่ะ ป้ายไปป้ายมาทะลุร้านเรียบร้อยโอเค
ครับคุณผู้ชมครับผมก็ฝากเดี๋ยวไปดู insert กันนะความสวยงามทั้งหมดเป็นยังไงนะครับผมก็ฝาก
ใช่ครับ
YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ใครสนใจนะครับผมที่จะแต่งแบบนี้นะหรือมีไอเดียมาคุยกันได้
ถูกต้องครับ อ่าใช่ครับผม
ไลน์แอดนะครับผมแอดออโตบานนะครับผมก็จะมีน้องๆเซลล์ตอบอยู่นะครับผมผู้น่ารักทุกคนนะฮะ
อ่าได้ครับ เอาผมอยากดู insert สวยๆแล้ว
โอเคครับผมคุณผู้ชม
ไปได้ครับท่านผู้ชมรอนานแล้วครับ
เจอกันครับ
โอเคไปครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ